เอกลิเกไทย เพลงที่น่ารักตลอดการแสดง และนางเอกสาวคืนนี้ รับใช้ผู้ชมท่านพระเอกเทพบัญชาหอมหัวสงนางเอกประสิทธิ์วงศ์นิลปรบมือดังๆสักครั้งครับผู้ชมที่เคารพ นี่คือลิเกดาราชายล้วน รับใช้ผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ประสิทธิ์วงศ์นิลจัดให้ ทุกๆศิลปินดารานักแสดง ดาวตลกยงยุทธลูกหยีดาวตลกฝ่ายหญิงเข้าฟ่างน่าเอ็นดู
ดวงตาดวงใจขวัญหรือไทยสุดที่รักพี่คอยพูดจาพาทีขวัญหรือดีดวงจันทรา
น่ารัก
โอ้ดวงสมรพี่ขอวอนฝากใจไปหา
อิจฉา อุ้ยอย่ามาโดนตัวกูนะ
โปรดมีเมตตาน้องอย่าโกรธเคืองเรื่องไร
มา
มอบรักภักดีให้ขอฝากหัวใจไว้ในสวงดวงหรือดีน้องอย่าแคลงแนงนายโปรดจงเห็นใจพี่ทีแม้ตัวตายพร้อมสมัครจะขอรักแต่คนดี
ตราบสิ้นดินฟ้า
อย่ามาโดนตัว
น้องขอวอนขอ อยู่คู่ขมอนงามงอนพี่
น่ารักว่า
ไม่ร่างห่างรัก
อิจฉาจังเลยอ่ะ
จากคนดี ขอพรของพี่จงสมปรารถนา
จะอยู่เคียงน้องประคองสวัสด ไม่แรมนิราบให้ขาดศรัทธา แม่ลมมีให้กล่ำกลายตัวเจ้า พี่จะเฝ้า เท่าดวงชีวา
ใครรักตัวพี่เห็นที่ต้องฆ่าขอเพียงพี่อย่าอย่ามาทำให้ช้ำสวง
อุ้ยอิจฉาจังเลยอะดูสิ
เจ้าพี่นี่
ไม่ต้อง ไม่ต้องอิจฉา
มือไม่อยู่สุขเลยนะไหมคะ
นันทยาโอ้โหโอ้โห
เหมือนเด็กสิบแปดสิบเก้าเกี่ยวกัน
แหม
กำลังอ้อๆเลย
เจ้าพี่นี่เจ้าชู้จริงๆ
ทุกวันเวลาไปหาเพียงเจ้า ทุกวัน เวลาไปหาเพียงเจ้า ทุกยามค่ำเช้าคอยเฝ้าห่วงห่วง
ซึ่ง
ทุกยามค่ำเช้าคอยเฝ้าห่วงห่วง
ดวงจันทร์ยังมีกระต่าย ดวงใจมีเใจหนึ่งดวง ดวงจันทร์ยังมีกระต่าย ดวงใจมีใจหนึ่งดวงอาดับราตรียังมีจันทราแก้วกิริยา ยังหาคู่ควง
เอ๊ะมองมองไปนึกว่าสิบห้าสิบหกแล้วนะ
กำลังวัยรุ่นอยู่
น่ารักเหลือเกิน
วันใดขาดดวงหรือด
ทำไมดีคะ
ี ชีวีคงดับลับลวงทำไม พี่จึงได้เป็นห่วงเมื่อพี่พบพักคอรักพุ่มพวงมีอุปสรรคคอรักอย่าลวง
ซึบซึบ ปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจครับผู้ชมที่เคารพ ชมความน่ารักในช่วงแรกกันเลย
จะให้เลยหรือ เรารักกัน ผิดแบบ
ขอบคุณเราน้ำใจมากกับพระเอกเทพบัญชา
ที่เรา มาแอบได้ กัน
แม่น่าชื่นใจ
ของ
แส
ของมึงกับกูจะมีหรือเปล่าเนี่ย
นสดชื่น ทุกคืนวัน กลางแสงจันทร์จ้าแจ่มขอบคุณมากครับ
เขาจะรู้เปล่าว่าเราก็ใช้กระตังเป็นเนี่ย
นับตั้งแต่ วันนั้น จนปัจจุบัน
โอ้ขอบคุณมาก
เดี๋ยวนี้
ขอบคุณนะครับ
แม่
ขอบคุณนะครับคุณแม่
ไอ้นอนนอนนอมาเร็วนอนนอ มีแม่คนเดียวที่ดูลิเกเป็น
ขอบคุณพี่อยากจะได้ อีกสักที
อุ้ยอะไร
เดี๋ยวก่อนพ่อคุณ
หืม
พระเอกเทพบัญชา อะไรล่ะที่ว่าอยากจะได้อีกสักทีน่ะ
เจ้าเองแล้วกันว่าอยากจะได้สักที
เดี๋ยวรับรางวัลแล้วค่อยมาเคลียร์กันนะ
โอ้โห รางวัล
กราบขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ
รางวัลดีจริงๆขอบคุณที่มอบให้นะครับ ขอบคุณที่ให้เบี้ยคนชรา
พี่อยากจะขออีกสักที
เดี๋ยวก่อนขออะไรเดี๋ยวผู้ชมเขาคิดมาก
ก็เราเป็นผัวเมียกันก็ขออะไรขออยู่ใกล้ขอจูบขอจับขอจูจีขออะไรก็ได้
อ๋อ
พี่หนุ่มแก๊กหนึ่งแม่ก็ฟักนานจังล่ะ
ใจหายหมด
แม่
ขอบพระคุณนะคะคุณแม่
แม่ทุกคนตายแล้วขอบคุณนะคุณแม่
ครับ ขอบคุณที่เมตตานะแม่
พี่อยากจะขอ อี กสักที นึก ว่าพี่ขอแถม
นี่มันกลางวัน แสกๆมันดูแปลกๆนะคุณพี่ ขอบคุณค่ะ
ก็เห็นว่าคน ไม่มี
คนเยอะเลยพี่
ขอจูบที่ ตรงแก้ม
ตายแล้ว ฟ้าจะผ่า
โอ้ เขาชอบเนี่ย
โอ้ขอบคุณพี่สาวคนสวย
ขอบพระคุณนะคะ พอโดนหอมเขาเลยให้รางวัล ขอบคุณนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
พี่สาวมีข้างเคียงสักสองร้อยไหม
แหมมึงก็พูดไป
นี่ความสัมพันธ์ เมียผัว จะรัก กันชั่วชีวิต
สองเราจะอยู่เป็นคู่ ชีวิต เหมือนกาวที่ติดแปะแต้ม
เราจะขอ ลงลง
นะ
ไปไหม
ไปไหน
ไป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 ลงไหน
ไปไปลงโรงไหน
ลงลงไหนอ่ะ อย่าพึ่ง
โรงอะไรโรงลิเกหรือโรงอะไร
ไม่เอานะ
เออ
วันกูอยากจะลงลงกับเขาเนี่ย
จะลงลงเลยเหรอพี่คะเสด็จพี่
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแล้ว อย่าเพิ่งลงลง
โรงหอโรงหอเขาหมายถึงโรงหอ
พี่อยากจะร่วมร่วมหอ
อ่า
แล้วพี่จะขอร่วมลงเมื่อวันตายเมื่อวันตายวันตายเออ
รักไม่ ซาเสื่อมจะเชื่อมโยงจนกว่าฟ้าลองจะยัง
เราจะอยู่เป็นคู่กิ๊ก
อยู่อยู่ยัง อุ้ยน่ารักเนาะ
เหมือนน้ำพริก กับปลาทู
เอาแล้ว
สองเราจะอยู่ กันไม่ห่าง ให้เหมือนหมูย่าง หมูแนม
น้องเหมือนสะเดา น้ำปลาหวาน ที่เป็นอาหารถูกคอ
ถึง อย่างไร น้องก็จะรอ แล้วให้ ประมอง มาแกล้ม
สองเราจะแยกกันไม่ออก
ให้เหมือน ไส้กรอกประแนม
อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้ว
แม่
ฟาบาท
อะไร
หม่อมฉันอิจฉานะฟาบาททำอะไรอ่ะ
จะอิจฉาทำไมก็คู่ของเธอก็มีอยู่เนี่ย
โอ้ยก็ไอที่ได้มันไม่ดีสิ
เปิดโอกาสให้ให้เต็มที่เลยเปิดโอกาสให้อ่ะ
เชิญประทับก่อนเพคะ
กูน่ะเห็นอย่างนี้กูก็ยังอ้อๆอยู่
ตอนแรกเขาบอกว่าให้กูเป็นนางเอก
มึงอะนะ
กูกูลืมมงกุฎไงไม่งั้นกูเกี่ยวกับพี่เทพบัญชาแล้ว
หายรูปร่าง
ไม่งั้น ไม่งั้นประสิทธิ์ต้องมาเป็นตัวกูนะเนี่ย
ไงนะ
เออ
ไหนกูอยากให้ประสิทธิ์เป็นตัวมึงจัง
เพียงแค่คุณลืมมงกุฎอย่างเดียว
คุณสวยมากเลย
จริงหรือเปล่า
คุณน่ารักที่สุด
อุ้ยอย่าโดนตัวนะคะอ้ายอย่าโดนตัวค่ะพี่
น่ารักที่สุด
เฮ้ย อย่าโดนตัว
เอ๊ะประสิทธิ์ลิเกมีประกันสังคมเปล่า
ไม่มี
เอา
มึงตายเนี่ยเขาก็ไปช่วยทั้งคณะ
กูยังไม่ตายง่ายๆหรอก
เออ อย่าโดนตัวครับพี่หนูจักรจี้
ก็ผมน่ารักไง
ไม่นะคะมากนะ
ก็คุณน่ารักไง
มึงอะไรของมึงเนี่ย โอ๊ย กูบ้าจี้
นี่บ้าจี้เหรอ
เออ
อีเนี่ยต้องมาจากอยุธยาแม่ลิเกตัวนี้
ทำไม
หมายดูผมที่อย่างก็สายไหม
ใช่ที่ไหนเนี่ยไม่ใช่สายไหม
คุณชื่ออะไรเนี่ย
เขาเหรอเอาชื่อจริงชื่อเล่นนะ
เหรอ เอาชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อว่าเม็ดหล่น
ฮะ
เม็ดหล่น
ชื่อจริงชื่อเม็ดหล่น
จ้า
อือหือ มึง
เนี่ย
มึงกินอะไรมาเน่าเลยเนี่ย
เขาเลี้ยงดี
ออกก็เลี้ยงดี
เออ
ชื่อเม็ดหล่นเหรอ
จ้า
ท้องกับผมเปียบเลยผมก็มีชื่อจริง
อุ๊ย ชื่ออะไรอ่ะว้ายคนอะไรไม่รู้ชื่อใครกันเปรียบเลยดูสินึกว่าเป็นบุพเพอารวาส
หำ ส้นตีนให้กูบอกก่อนสิ
พูดยัง
ยัง
อุ้ยกูหูแว่วสิ
ชื่ออะไรนะ
เม็ดหล่น
มีชื่อจริงล่ะ
ชื่อจริง
ผมก็มีชื่อจริง
ชื่ออะไรอ่ะ
หำหงุดหงิด
โอ้โหมึง
เห็นเม็ดหล่นเลยผมหงุดหงิดเลย
ท่าทางหนาวอย่างนี้มึงน่าจะหงุดมาก
แล้วคุณมีชื่อเล่นเปล่า
มีชื่อเล่นค่ะ
โอ้ยมีชื่อเล่นด้วยชื่อเล่นคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อเม็ด แล้วคุณน่ะมีชื่อเล่นเปล่า
อ๋อ มีครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
เลีย
ตายแล้วนี่ชื่อคุณกับดิฉันน่าจะอยู่ใกล้กันไม่ได้นะคะ
เอาเข้ากันจังเลยเลียเม็ดไง
ว้ายไอ้บ้า มึงพูดเลียและเม็ด
เหรอ
เออมึงจะมาพูดเลียเม็ดไม่ได้เลยแล้วนั่งกันหลายคนเนี่ยเออ
เชิญเลียให้เต็มที่เลย
เดี๋ยวอยู่กันสี่คน
นั่น เรียกเป็นอะไร
อยู่สี่คนแล้วก็ต้องเรียกให้รวมกันเลย
อ่าเรียกเรียกยังไง
พาราดอนเลียเม็ดนันทยา
มึงจะกลับจะ
สี่คนเราอยู่สี่คนนะเราก็ต้องเรียกสี่คน
มึงก็พูดให้ พูดให้จังไรให้ได้เออ
กูพูดสี่คนรวม
งานนี้นานๆจะได้เข้ากรุงเทพ
ว่า
เล่นไม่ถูกเลยกู
เข้าไม่ว่าแล้วหลงแม่งวนอยู่นั่นแหละวนหลายรอบเลยกูเนี่ย
ไอ้หลงกูไม่ว่าหรอก
ทำไมอ่ะ
ทะเลาะกับคนโบกรถเนี่ย
มึงไปทะเลาะเขาทำไม
ไอ้งุ้นก็จอดไม่ได้นี่ก็จอดไม่ได้
ที่มันแคบจอดแล้วก็ต้องวนหาที่ไปจอดใหม่
เรามาหาอะไรเล่นสนุกสนุกดีกว่า
ได้ค่ะ
อ่าเรามาเกี่ยวกันดีกว่า
เอาอะไรอย่าง
เอาเอาเอารักข้ามคลองดีไหม
อุ้ยได้ได้
เรามาปั๊มกันไหม
เอาได้
เอ้ามันต้องอย่างนั้นบรรยากาศอย่างนี้
ชอบ ชอบค่ะ
พี่มิวสิกจัดให้หน่อย
เฮ้ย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 
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีมามามาสิผักของละกันละกัน
จะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
บัมกันมึงไม่ชนกับกูล่ะ
เอากูถนัด
บัมมันก็ต้องชนกันสิ
กูถนัดฝั่งนี้
อะไรนะ
กูถนัดฝั่งนี้
แล้วมึงไม่บอกกูล่ะ
อ้าวกูจะรู้ไหมล่ะกูถนัดฝั่งนี้กูเข้าไปทางนี้
งั้นมึงมาทางนี้เดี๋ยวกูไปทางโน้น
เอาได้
ส้นตีนนี่
กูจะไปรู้ไหมล่ะ
เออเอ้า เอ้า ไอ้ส้นตีน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็เลยเวทีหรอก
ทำไมอ่ะ
มึงถนัดฝั่งไหนแน่เนี่ย
ก็กูไม่รู้กูอยู่ตรงไหนกูก็ถนัดตรงนั้นน่ะ
เอาเลยถนัดตรงนั้น
แล้วมันยังไงแล้วมันไป
ไม่ได้ ปั๊มเนี่ยมันต้องชนกันสิมึงต้องชนกันพอชนเนี่ยเนี่ยไอ้นี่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 
อ๋อปั๊มคือการชนกัน
อ่ะ
มึงพูดว่าชนกูก็รู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องเปล่า
เออ
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีมามามาสิข้ามของรักกันรักกัน
นี่ ใช่ไหม
อีส้นตีนชนเจ้าหัวเหอกูหลุดหมดเลย
ชนอย่างนี้ใช่ไหม
มันจะมาชนอย่างนี้ยังไงแล้วมันอีจังไร
ตายแล้วทำไมผมมึงเป็นแบบนั้นน่ะ
ไม่เอาแล้วกูไม่รอเลยนะ
นึกว่าตั้งกระบัง
ฝรั่งกำลังจะถ่ายรูปกูเลย
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยหัวเหอถอกหมดเลย
มีร้อยก็เรียก
วันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับผมที่ติดตามมาดูนะครับเมื่อเล่นที่ ที่ไหนศาลหลักเมืองก็ยังมานะครับคุณอาจารย์นวลขอบคุณน้องเคยเอ็นขอบคุณอาจารย์พยงขอบคุณคุณลำพาขอบคุณน้องเดียวขอบคุณคุณฉลวยที่ฝากรางวัลมาขอบคุณคุณพี่นี่ที่ขายของอยู่ที่ดีโอสยาม
ศาลหลักเมือง ครับ พี่ปืนพี่ปืนค่ะ
พี่ปืนเหรอ
ขอบคุณแม่วง
พี่กันพี่กันเหรอ
แม่วงนะคะแม่แดงนะคะ
พี่กัน
เอาพี่ปืนมาไงพี่ปืนอ่ะ
ขอบคุณทุก
ใช่
เออ
เอาพี่ปืนจำหนูไม่ได้ไง
ค่ะ
พี่ปืนคนสวย
ไหนอ่ะ
พี่ปืนนั่งเหมือนจิ้มชวนชื่นอยู่นะ
ใช่ที่ไหนมึง
นันทยา
เจ้าพี่เพคะ
อีกไม่นานเราก็จะเป็นคู่วิวาแต่งงานกันให้สมศักดิ์ศรีอยู่กันยังมีความสุข
แต่ก่อนอื่นเนี่ย
เราจะไม่พลาดพลาดจากกัน
ที่เขาได้กล่าวไว้ว่าหญิงหนึ่งคือยอดดวงใจหญิงถัดไปคือกำไรชีวิตหม่อมฉันนันทยาผู้นี้อยากจะรู้นักว่าหม่อมฉันเปรียบเสมือนกับหญิงประเภทใดกันเพคะ
เฮ้ย พัทยาพันธยาเปรียบเสมือนเพศเพศใดวะ
เพชรเม็ดเม็ดงาม
ฮะ
เม็ด
เจ้าเจ้า
เพชร
งาม
พี่พูดมาเลยเพคะหม่อมฉันให้เจ้า
เม็ดงาม
เออ
พี่ตอบจากงานที่แล้วน่ะ
พูดพูดเถอะ
ฮะ
พูดเถอะ
หม่อมฉันเปรียบเสมือนหญิงประเภทใดเพคะ
มันนั้นพูดไปทีแล้ว ไม่หรอกเธอคือยอดดวงใจของพี่เป็นที่หนึ่งของพี่เปรียบเสมือน
เพคะ
เพชรอยู่บนยอด อะไรนะ
พี่ชัยมงกุฎ
เขาสมอคอย
ใช่ที่ไหน
เธออยู่สูงสุดไม่มีใครมาทับรอยได้
และตอนนี้
พี่จะรักเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น
ตอนนี้ เราเนี่ยแอบชิงสุกก่อนห่าม หม่อมฉันเนี่ยถ้าหากมาดแม้นวันแต่งงานมาถึงหม่อมฉันมีข่าวดีจะบอกกับเจ้าพี่
โอ้โห มีข่าวดีมาบอก
เพคะ
บอกตอนนี้ได้ไหม
บอกตอนนี้ไม่ได้เพคะบอกตอนนี้ก็ไม่ตื่นเต้น ถูกไหมคะเจ้าพี่
เหรอ พร้อมอะไรก็บอกพี่นะ
ให้คำมั่นสัญญาเพคะ
ในรุ่นนี้เพิ่งได้กันเหรอ ชมครับ หลายฉากหลายตอนยิ่งดึกยิ่งสนุก
ได้เกิดมาเป็นคู่กัน สวรรค์นั้นคงเมตตา จึงส่งให้นันทยา นั้นมาเป็นคู่ครองใจ
ฟัง คำที่เทพบัญชาพูดมาว่ารักใคร เจ้าชู้เกินกว่าชายใด เปลี่ยนใจ จากนันทยา
เรื่องจริง
ไปแล้วเราแยกทางกันอย่าให้เขาจับได้นะว่า
เพคะเจ้าพี่ เพคะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
ไป แล้วเจอกันแน่นอน
ไปก่อน
เสด็จเถิดพระองค์ท่าน ชมกันต่อไปครับผู้ชมที่เคารพรักเรื่องราวเหตุการณ์จะเป็น